สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้า วันนี้ยายหวีพามาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดกับยายหวีจ้าพี่น้องเขาไปเบิ่งกันเนาะ ว่าจะได้หยังได้เห็ดบ่ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์จ้า เขาไปเบิ่งกันจ้าว่าจะได้เห็ดบ่ จ้าพี่น้องขอบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกซับด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปเขาไปเบิ่งนี่ คลิปกันจ้าน้องมาพ้อเห็ดเผิ้งหวานจ้า ถุงมือก็ลืมเอามา ยังบ่ไหวจ้าพี่น้องยังบ่ไหวจ้า ยังบ่ไหว จ้าดอนเก่าพี่น้องดอนเก่าจ้านี่ เห็นบ่ ยังบ่ไหวจ้า เมื่อวานวันอาทิตย์อัน เพื่อนแม่หมายอุดรเนาะเรารู้จักกันจ้าเพื่อนอันบอกว่าเอาใส่เห็ดเผิ้งหวานมาสั่น ถ้าได้ก็เอาไปฉันในเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องวันนี้ฉันก็สิเก็บถ้าฉันได้โชคๆมันๆเนาะ ดอกแรกแหกหมานเลยพี่น้องเห็นบ่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อืมฉันลืมเอาถุงมือมาพี่น้องมีดเอามาอยู่จ้า มีดเอามาอยู่อุ้ยพี่น้อง ใส่ได้อยู่จ้าพี่น้องเนี่ย ใส่ได้อยู่ จ้าไปเข้าไปเบิ่งกันเนาะฝนไปปล่อยพี่น้อง ฝนไปปล่อยจ้า โอเคจ้าพี่น้องเนี่ยจากดอกมาหันเลยจ้า โอ้ยผัดลืมเอาถุงมือพี่น้องผัดลืมเอาถุงมือมาบางทีมันมีถากมันอย่างเสียติดมือเขาพี่น้องจ้า อยากเกียงจ้า อยากเกียงสองดอกงามๆเลยพี่น้องเปีย ว้าวโศกๆมันๆจ้าพี่น้องอุ้ยพุ่นดอกนึง มาพี่น้องมาบ่ปิดกล้องเนาะ แต่มันก็สิโดนแทะไปหลายพี่น้อง อ๋อได้บ่เนาะดอกนี่แหมเดี๋ยวปิดกล้องตัดขาจ้า ตัดขาพี่น้อง หน้ากล้องมัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เขาเขามาก็ได้สี่ดอกเลยพี่น้อง แม่ใหญ่น่ะเราก็สิได้กินฝรั่งพี่น้อง เราก็สิได้กินเห็ดเผิ้งหวานอยู่จ้านี่เห็นบ่เนี่ย โอ้เสียงเดียวชนะกระเดียมมือพี่น้องทากนะบางทีเอาไปจับหน้าจับตาเนาะ จับหน้าจับตามันคันจ้ะพี่น้อง มันออกจ้ะ เก็บให้เราพี่น้อง ได้บุญได้ทานนำกันเนาะผู้ใดมาเบิ่งคลิปวิดีโอใหม่ๆอุดรคลิปนี้ก็ได้ เก็บไปให้หมู่เพิ่นนำจ้า ได้ไปฮอดบ้านจังสิถ่ายให้เบิ่งนำ ตัดขาจ้าพี่น้อง ยังยังโอเคอยู่นะพี่น้องบางเพียฉันบ่ได้มาสองสามมื้อพี่น้อง เพราะว่ามันคิดว่ามันบ่ออกแล้วนะ คิดว่ามันบ่ออกแล้ว เข้ามาอันทางเขาอันมาหันก็พ้อเห็ดเผิ้งเลือดจ้า โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าเห็ดเผิ้งหวานแหม ว้าวพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเดี๋ยวขอเอาห่มมากางกันจ้า ฝนตกปล่อยๆจ้าเดี๋ยวย่างเลาะไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะปล่อยพี่น้องเนี่ยเกิดห่างๆจ้าเกิดห่างๆแต่ก็มีได้เก็บพี่น้องเอา ขาแม่ขาได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็บ่เอาพี่น้องเพราะว่าเอาไปเป็นเสื้อเนาะ ขามันดีอยู่เนาะพี่น้อง โอ๊ยทากขอ เอาไปมาให้ทากกินซะเนาะจ้าเนาะเอาไปหาดอกนี่ดอกนึง วนอยู่นี่เลยจ้าวนอยู่นี่เลยเดี๋ยวเด้อ วนอยู่นี่เลยจ้า เอาบาดนี่พี่น้อง จ้ายายนั่นได้เห็ดอะมื้อนี้จ้า ดอกนี้ฉันบ่ตัดขายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันมันบ่อันนั้นจ้าน้องขอยก็ว่ามันเห็ดไว้แล้วเพียเบิ่งเนี่ย สุดยอดเลยจ้าอ่อนๆเลย เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอีกหม่องนั้นพร้อมพี่น้อง ดอนอันดอกใหญ่ๆเจ็ดแปดดอกเนาะจ้า มึงแน่เพียพี่น้องสุดยอดเลยจ้า ยังพอได้เก็บอยู่เห็ดเผิงเห็ดเผิงเลือดหลายๆนะพี่น้อง อู้พี่น้องขออภัยจ้า บักเห็บป่าบักเห็บป่าพี่น้องที่มันกัดหนาน่ะ พี่น้องตัดขาโอ้ยเห็ดเผิงยัง มื้ออื่นอาจสิไปอีกป่านึงพี่น้อง อีกป่านึงที่ฉันเก็บเป็นคลิปก่อนพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ จ้า จ้าพี่น้องอู้อ่อนๆจ้าดอกนี่ นางงามเลยจ้าพี่น้อง ไปไปต่อจ้าพี่น้องพี่น้องต่อเลยจ้าเบิ้งเสียพี่น้อง ไปว่าเห็ดหวายจ้าพี่น้องเพีย ขาวอวบเลยจ้า ปิดรูปิดรูทากกับเฝ้าอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ปิดรูไว้จ้า ตัดขาจ้าพี่น้อง จ้า ฉันลืมเอามีดอันนั้นออกมาพี่น้องมีดอัน มีดยังก็มีตัดเห็ดออกมาจ้าอยู่ในกระเป๋า อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยอืม สุดยอดจ้าเอาตัดพี่น้อง ว่ามันไว้ไหมพี่น้องเบิ่งเพีย อุ้ย มื่นไปอีกปลาหนึ่งพี่น้องเก็บจนฮอดสิ้นเดือนผมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้ฉันในเด้อคลิปพี่น้องเอ้ย พี่น้องต่อ อันนี้ฉันว่ามันอัน ฉันว่าจักสิได้บ่ได้พี่น้อง เกิดเพียพี่น้องเบิ่งบ่ได้พี่น้อง บ่ได้จะปิดหูแล้วก็อัน ซอยๆให้มันอันเกิดปีหน้าพี่น้อง ปิดหูไว้แน่นๆจ้ะ อันนี้ฉันสิซอยพี่น้องโอ้เสียดายเนาะแฝดสามจ้ะ แฝดสามฟามิเลียนจ้ะพี่น้องเบิ่งเพีย เอาไปต่อจ้ะเอานางนั้นไปงอยอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยไปงอยอะไรตรงนั้นเฮ้ยคุณน่ะเป็นงอยขอนพี่น้อง จ้ะไปไปต่อกันพี่น้อง พี่น้องดอนนี้เลยจ้าสิบสามดอกคลิปกวนพุ่นจ้า มากันยังบ่พออีกพี่น้องเพียเบิ่ง เพีย ตันๆเลยจ้าพี่น้องเพีย ยุงหลายพี่น้อง ยุงหลายแต่คันยังก็สีดอยู่เพีย อ่อนๆอยู่จ้าพี่น้องตั้งก็โดนแท้ธรรมดาเนาะ ทากหนาวแล้วก็หากินหาอยู่หาอยู่หากินคือไทยเฮาต่อข่อยจ้าหมานค่ะพี่น้องเขามาก็หมานเลยจ้า บ้านปุ่นบ้านไปเลาะทั้งปุ่นจ้าเลาะทั้งนี้ก็กีฬาก่อน แล้วจ้าดอนสิบสามดอกนะจ้าดอนนี้ที่จะเดินไป เอามาตัดขาพี่น้อง ตัดขาเลยจ้าพี่น้องว้าวว้าวว้าวพี่น้องเอ้ย กดเบิ่ง เบิ่งแตะกล่องบ่เบิ่งมีดมีดกันตุลุยตุลุยอยู่ ตันๆอยู่แม่พี่น้องเพีย อ่อนๆพร้อมพี่น้องมันแซ่บเด้อเห็ดผึ้งหวานพี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอดเลยจ้า ไปพี่น้องไปต่อจ้า พี่น้องดอนนี่สิบสามสิบสี่ดอกคลิปก่อนพุ่นจ้า เบิ่งขอสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเขาเห็นจากดอกอยู่นี่หนึ่ง สองสามสี่ ห้าดอกพี่น้อง ดอนเก่าสิบสามดอกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ห้อยขอยตัดไปนี่พี่น้องห้อยขอยตัดไป มันเกิดจ้า เก็บพี่น้องเก็บเพีย อันนี้จักสิได้บ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งดอกพุ่นเอามาตัดน้ำกันจ้าพี่น้องเบิ่ง <laughs> หมานคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มาสามสี่มื้อก็ได้เอา เก็บไปน้ำกันจ้ะ ดอกนี้มานี่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างสาวๆจ้ะ ถ้าปิดก็อุ้ยอุ้ยบ่แม่นพี่น้อง สี่สี่ดอกอยู่หันพี่น้องสี่ดอกสองดอกอยู่หันจ้ะ สองดอกนั่นจ้ะ พี่น้องเบิ่งงามๆเลยจ้ะ แต่มันก็โดนอัพกับเฟซเจียนจักหน่อยเพราะว่า มันหนาวมันบ่มันบ่หมดเห็ดแหมพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวไปเอาสองดอกหันจ้ะเฮี้ยงกันอยู่หันเดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อนเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่จ้า ก็เห็นดอกนี้ได้เมื่อกี้นี่ ดอกนั้นบ่เห็นอุ้ยผุดอีกดอกนึงพี่น้องดอกนึงดอกนึงป้าดพี่น้อง เอาบาทนี่ ข่อยอยาก ข่อยอยากไปเก็บหมองเก่าข่อยอันดอนไออีกทางหนึ่งจ้าพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปสองมือจ้า เดี๋ยวอันเดี๋ยวสิไปอันนี้พาพี่น้องไป มื้อหน้ามันทันได้เบิด พี่น้องเห็ดเพิ่งหวานทันได้เบิดเห็ดเพิ่งหวานเบิดข่อยก็จักสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าบัดนี้ พี่น้องก็บ่มาเบิ่งแล้วเนาะคลิปเห็ดบ่ คลิปเห็ดมันอันมีคนมักเบิ่งเนาะ หาดอกแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ มาพันฮอดชั่วโมงจ้าพี่น้อง ก็สิได้กลับบ้านจ้า คอยย่างมันก็พูดอีกดอกนึงพี่น้อง เอาเอาดอกนี้ก่อนค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง จ้าพี่น้องเห็นบ่ ขอนั่งลงขอเบิ่งก่อนหามันสิมีหัวโผล่เพ่ๆ ทากสิกินพี่น้อง ทากสิกินหัวมันแล้วก็ หัวมันเป็นเถือกๆพี่น้องไปเอาทั้งพุ่นสองดอกพี่น้อง ไปจ้าไปปิดกล้องไว้ก่อนนี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ งามอยู่นะพี่น้องงามอยู่ งามอยู่จ้า ปิดหูไว้ก่อนพี่น้องขออนุญาตใช้เท้าพี่น้อง นี่จ้ามึงพี่น้องเห็นบ่ ว้ายพี่น้อง ข่อยคือหมานคักเนี่ยแท้มาบ่ได้ข่อยก็หมานบัดนั้นพี่น้อง นี่จ้าอู้พูดอีกดอกนึงพี่น้องพูดนะเอาเอาเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกันจ้าดอกนี้ได้จากดอกเบิ่ง คลิปก่อนพุ่นสิบสามดอกพี่น้อง เหม็นคือขี้งัวขี้อันกวางเถอะบุล่ะพี่น้องหรือขี้กระต่ายอยู่นี่เหรอ พี่น้องเบิ่งเพีย สิว่าเขาเว้าเปลี่ยนอีหยังเพีย ว้ายพี่น้อง มันออกซ่ามันมันไม่ทิ้งช่วงนึงพี่น้อง ทิ้งช่วงนึงเดี๋ยวสิไปใส่ ใส่มีดอันตัดเห็ดจ้าเพราะว่ามีขี้ฝุ่น ไม่ทิ้งช่วงนึงเห็ดเนาะแม่นบ่ มันหนาวเอ้ยมันร้อนจ้ามันร้อนแล้วมันบ่มีอัน เหม็นขี้กวางอยู่นี่บ่พี่น้อง เหม็นขี้กวางขี้หยังอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปอีกดอกนึงถ้าได้เก็บหมดจ้า ถ้าได้เก็บหมดปุ่นพี่น้อง เต็มเทินเดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อนมันสิยาวสองดอกพี่น้องสามดอกพี่น้องเอา บาดนี่ ปิดกล้องก่อนพี่น้องคนบ่มีมือพี่น้องเก็บจ้าพี่น้องเก็บ หาดอกอยู่นี่พี่น้อง ว้าวว้าวกีฬามันเดียวบ่หยังบ่พี่น้อง แต่ว่าหมองนี้มันบ่ไกลทางบ่ลึกป่าจ้า จ้า อุ้ยดอกดอกอ่อนเปล่าหรือว่าเห็ดพิษเดี๋ยว ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง เต็มถุงอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้า สองดอกพี่น้อง ไม่ดีดงวยตาเขาซะเนาะนี่เนาะ ปิดรูจ้าพี่น้อง ป๊าดสะอ่อนค่ะพี่น้องเบิ่งคนสิไปนับให้เจ้าเบิ่งจักดอก เดี๋ยวเบิ่งดอกนั้นก่อนพี่น้อง หันมาทางนี้จ้า หันมาทางนี้เพียพี่น้องเบิ่ง อยู่นี่สามดอกจ้า สามดอกเพียพี่น้อง พออีแม่ข่อยปวดโพว่าจ้า เอาไปข่อยเบิ่งดอกนั้นก่อนพี่น้องก็ปิดพี่น้องเบิ่งเพีย มองเก่าเลยจ้าสิบสามดอกคือเก่าพี่น้อง เอามาตัดขากันเนาะ ตัดขากันจ้าตัดขาเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าฉันถ่ายรูปไปแล้วเมื่อกี้นี่ อ่อนๆอยู่ไหมพี่น้องเพียขามันน่ะ อ่อนอยู่มีทากจ้ะพี่น้อง มีทาก ไม่ไงนั่นโศกหมานเห็ดอ่ะเนาะมื้อนี้เพียพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเขามาแป๊บเดียวนะ เขามาแป๊บเดียวนี่จ้ะ นี่ มาเด้อผู้ใดสิเอาเห็ดพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานไปกินจ้ะ นี่พี่น้องตัดออกจ้ะอ่อนๆอยู่ไหม อันใดบ่งามมันก็บ่เอาจ้ะพี่น้อง เพีย อุ้ยอันนี้บ่เอาจ้ะพี่น้อง เพีย จ้า จ้าตัดขาพี่น้องตัดออกหลายจักหน่อยเด้อ ตัดทิ่มไว้นี่จ้าพี่น้อง นี่ดอกนี้ก็งามจ้าพี่น้อง ข้อยก็สิย่างวนอยู่เด้อข้อยก็สิย่างกลับพี่น้อง คงบ่เข้าไปลึกกว่านี้จ้า อุ้ยอันนี้มันฉ่ำน้ำพี่น้องขามันหลุดออกก่อน จ้า มาให้ได้หอดชั่วโมงแล้วพี่น้อง คราวเดียวนึงเขาย่างเลาะอยู่นี่แหละจ้า นี่จ้าทากพี่น้อง ทากน้อยตัดออก ฉันคิดว่าฝรั่งมันก็สิเอาอยู่ดอกเนาะมันก็อัพกาแฟเสียนซื่อแค่นี้ จ้า เฮ็ดกินได้เบิดฝรั่งเขาก็กินเด้อพี่น้อง กูรอแกแหลงสิหาลางคนเขาเจ้าเก็บเอาหมดจ้ะ จ้าพี่น้อง เต็มถุงผ้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พอดีแล้วแม่ใหญ่นั่นได้โชคหมานเพิ่น เก็บ ลงรถก็สิย่างไปให้เราเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้บุญถึงข้าวอดก็บ่อดถึงข้าวอยากก็บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะถึงข้าวอดก็บ่อดถึงข้าวยากก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ จ้าดอกนี้คงจะไม่เอานะพี่น้องเบิ่ง หรือเพิ่นจะเอาอยู่ก็บ่จัก บ่เอาไปแล้วเนาะหาเพิ่นบ่อัน เอาให้เพิ่นดีๆจ้า แล้วก็เลือกบ่ได้เพราะว่าเรามาหาในป่า ทากพี่น้องทาก ว่าสิย่างไปหม่องพูนก็กีฬาอยู่ น้ำจะ ตัดออกหลายขออภัยพี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง งามจ้ะตันๆอยู่พี่น้อง ไปอันนี้คงจะไม่เอาพี่น้องไม่สวยจ้ะ
พี่น้องนี่ดอกนึงจ้า
พี่น้องมีคนมาเก็บเห็ดจ้ะ คนรอขี้เหลือแต่ดอกนี่มีคนมาเก็บเห็ดย่างมาเมื่อกี้พี่น้อง บ่ เห็ดมันมีพี่น้องเห็ดมันมีเขาเจ้ามาเก็บเห็ดจ้ะเขาเจ้ามาเก็บเห็ดพุ่นพี่น้องเพิ่นย่าง ฝรั่งจ้ะ มันมีเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดมันออกเนาะเขาเจ้าก็มาหาธรรมดาจ้ะ หลายนะฉันก็ได้ไปถุงบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่งเพีย พี่น้องเบิ่งฉันได้ถุงนึงฉันว่าสิย่างลงไปกลับไปจ้า เพียถุงบักใหญ่นึง พุ่นเขาเจ้าย่างไปพุ่นจ้าย่างไปพุ่นแล้วฉันก็สิเลาะอยู่นี่จักหน่อยพุ่นเพิ่นออกไปพุ่นแล้วพ่อใหญ่นั่น ดีแล้วจ้าเฮาก็บ่ต้องไปแย่งกับเพิ่นเนาะให้เพิ่นได้พี่น้อง ให้เพิ่นได้เฮ็ดพร้อมเนาะเฮาก็ได้แค่ถ้าเพิ่นถามฉันก็จะเอาให้เพิ่นอยู่นะเพราะว่ามันหลายจ้ะพี่น้องแม่นบ่ เขาเจ้าก็อยากได้อยากอยู่อยากกินคือเฮาเนาะ แม่นบ่จ้า เฮาบ่ได้เก็บไปขายเฮาเก็บไปกินจ้า